CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับผู้ชม eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม 10 แผนที่เป็น Formation 4-1-3-2 แล้วก็ 4-3-1-2 แบบไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 10 มกราคม 2569 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากให้ผมรวบรวม ใน2 Formation นี้นะครับผมก็ได้รวบรวม ที่เป็น 4-3-1-2 ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับในสัปดาห์นี้แล้วก็ 4-1-3-2 ที่คนนิยมใช้นะครับที่รูปแบบการยืนแบบ Original ที่เป็นแผน meta นะครับพี่น้องคลิปนี้ขอสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ไปดู 4-1-3-2 แล้วก็ 4-3-1-2 ในสัปดาห์นี้ว่ามีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปดู 4-3-1-2 ก่อนนะครับไปดูไอ้ตัวนี้ครับ รูปแบบ formation ก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับกลางเรียงกันหน้าคู่ที่เป็นเทคนิค possession game แล้วก็ long ball counter ลาแผน 25 15 ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็ตามหาลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ 15 ก็คือลิเวอร์เพลทนะครับลาแผน 25 15 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับทั้งสีหน้าคู่ stay field ถึง 3 ตัว ตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball counter นะครับลาแผน 25 15 สโมสรลิเวอร์เพลทครับพี่น้อง มาดูไอ้ตัวนี้ครับกลางเรียงกันแบบนี้แล้วก็หน้าคู่ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้มาใหม่หลักแผนตัวนี้จะเป็น 438 นะครับกดไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ตามหาเอเชียจูเนียร์ครับแล้วก็เลือกที่ J League 2ครับ ก็ตามหาสโมสรที่ 8 นะครับไอตัวนี้เลยแหละแผน 438 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ กลาง เรียงกันเหมือนเมื่อกี้เลยแต่หน้าคู่ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำตัวนี้เป็นออวาแล้วก็ option game นะครับหลักแผน 438 ครับจัดไป มาดูตัวนี้ครับกด default มาจะเป็นลักษณะนี้แต่จะเป็น center field ถึง 4 ตัวหน้าคู่ก็จะยืนแบบนี้นะครับมีหน้าต่ำ1ตัวแล้วก็ CF 1ตัวแต่ตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันครับแทคติกตัวนี้เป็น long ball counter แล้วก็เอาไวหลักแผน 1713ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น1ครับ เลื่อนหาครับสโมสร ไอตัวนี้เลยนะครับโอลิมปิกลียงลาแผน 173 กดดันไป back ครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-4-2 รูปแบบการยืนตรงนี้จะเป็น 4-3-1-2 แต่ formation จะเป็น 4-2 ก็เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นกลางรุก 1 ตัวก็จบเลยนะครับโอเคเทคนิคตรงนี้เป็น long ball counter แล้วก็เอาไวล่ะแผน 173 สโมสร โอลิมปิกลียงครับ ไปดู 4-3-1-2 ที่ แบบ original นะครับกลางรับยืนชิดกันกับเซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์ฟิลยืนขึ้นไปแล้วก็มีกลางรุก1 CF 2 ตัว ไอตัวนี้เป็น quick counter นะครับลาแผน 199ก็ไปที่สโมสรเบทีฟสติง ไปที่บิทครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับ ที่เลือกที่สโมสรที่9ลาแผน 199 กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 หลัง4กลางรับยืนชิดติดกันครับเซนเตอร์ฟิล2ตัวกลางรุก1หน้าคู่ CF 2 ตัวตัวนี้เป็นเทคนิคเป็น Quick Counter ลาแผน 199 นะครับ ไปด้วยตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ CMF 3 ตัวนะครับมีกลางรุก1 CF 2 ตัวตัวนี้เป็นเอาไวและก็เช่นเกมนะครับลาแผน 196ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟสติง ไปที่บิติครับ ตามหาครับทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับ ทีนี้เลือกที่สโมสรนี้เลยนะครับก็คือลูเซน BW ลาแผน 196 กดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น 4-3-1-2 ครับหลัง4หน้าคู่ไอตัวนี้นะครับ เซนเตอร์ฟิล2ตัวมาใหม่หมาดๆตัวนี้เป็นเอาวาและก็ออปชั่นเกมนะครับหลักแผน 196 ครับไปดูแผนต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นยืนแบบนี้เลยครับมีกลางรับ1ตัวฝั่งขวาก็จะเป็น CF ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้รหัสแผนตรงนี้เป็น 255 นะครับกูไปที่ทัศโมสรเบทีฟสติง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับเลือกที่ ไอตัวนี้เลยนะครับ เลือกที่ตัวนี้นะครับเบสทีมใหม่นะครับโอเคขอไปด้วยแล้วก็ทวีปเซาท์อเมริกาครับ ตามหาลีกอาร์เจนตินาครับแล้วก็ตามหาสโมสรที่5รหัสแผนตัวนี้255นะครับกดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 มีการรับ1สองข้ามเป็นสเตอร์ฟิลหน้าคู่ฝั่งขวาก็จะเป็น CF ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็นเอาวานและก็ออปชั่นเกมรหัสแผน3114ครับ โอเคไปดูตัวนี้ครับมาใหม่เหมือนกันครับ 4-3-1-2 ยืนแบบนี้แต่ CF 2 ตัว Quick Counter มาใหม่นะครับรหัสแผน 175ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟสติง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ ลีกฝรั่งเศสครับเลือกที่สโมสรที่3ลาแผน 1.3 นะครับกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 นะครับ หลัง4การรับ 1 2ข้ามเป็นเซนเตอร์ฟิลหน้าคู่ไอ้ตัวนี้เป็นกลางรุกนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ original ถ้าใครอยากได้ quick counter นำทีมนี้เลยนะครับมาใหม่หมาดๆลาแผน 173 นะครับ โอเคไปดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันครับเทคนิคเป็นเอาไว้นะครับลาแผน 198ก็ไปที่สโมสรเบทีสติง ไปที่บิติครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกสวิตครับเลือกที่สโมสรที่8และแผน 198 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ทั้ง4การรับ 1 2 ข้างเป็นสเตฟิลหน้าคู่ CF 2 ตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับแล้วก็เช่นเกมหลักแผน 198 ครับ โดยตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับแต่คน default มาจะเป็น 4-2 แต่รูปแบบการยืนจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้เป็น long ball แล้วก็เอาไว้หลักแผน 1 13 17ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่ปิติครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหานะครับ ก็คือลีกสเปนดิวิชั่น2เลือกที่สโมสรที่ 17 นะครับ ก็คือตัวนี้ครับมาลากา AB ลาแผน 1 13 17 กดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-4-2 นะครับ ทั้ง4การรับ 1 2 ข้างเป็นสเตฟิลแล้วก็ตัวนี้เป็นสเตฟิลที่สามารถเป็นกลางรุกได้นะครับ CF 2 ตัวด้วย ตัวนี้เป็น long ball แล้วก็เอาไวลาแผน 1 13 17 สโมสรมาลากา AB นะครับ ไปดูตัวนี้ครับแผนอมตะของ formation นี้เลยกลางเรียงกันมีกลางรับ 1 ตัวอยู่ตรงกลางหน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น long ball counter ลาแผน 460 กูไปที่สโมสรเบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ ไอตัวนี้เลยนะครับ AFC Champions League Elite แล้วก็เลือกที่สโมสรซึ่งให้สินหัวนะครับลาแผน 460 กดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 ทั้ง 4 กลางเรียงกันกลางรับ 1 กลางลุก 1 หน้าคู่ CF 2 ตัว แต่ตัวนี้เป็น long ball counter นะครับ ลาดแผน 460 สโมสรซิงไฮ้สุนหัว FC ครับ ไปดูหมวด 4132 กันบ้างนะครับ รูปแบบการยืนผมจะมานำเสนออยู่ 4 ทีมด้วยกันนะครับ รูปแบบการยืนจะเอา แบบ meta นะครับมาฝากเราซึ่งก็จะมีอยู่ 4 ทีมด้วยกันที่ มีลักษณะการยืน formation แบบนี้นะครับ แต่ลักษณะการยืนก็จะแตกต่างกันออกไป ดูทีมแรกครับตัวนี้เป็น formation เกมแต่กด default มาจะเป็น 4-2-2 รูปแบบการยืนจะเป็น 4-1-3-2 นะครับ ลาดแผนตัวนี้ 3-3-3 ครับไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับดูที่ North and Central America แล้วก็ตามหา Other ครับ ที่สโมสรที่ 3 ก็คือคลับอเมริกาและแผน 3-3-3 กดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 นะครับ ถ้าจะได้ 4-1-3-2 ก็เปลี่ยนจากฝั่งซ้ายสุด จาก center field เป็น ปีกต่ำนะครับ ก็จะเป็น 4-1-3-2 นะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบ 4-3-1-2 แบบกลางทางนี่ถ้าผมจะเล่นนะครับแผน 4-3-1-2 ผมจะเล่นแบบนี้นะให้กลางมันถ่างแบบนี้นะครับนี่มันช่วยแบบ ทางออกรับแน่นๆสวนกลับนะครับโอ้โหตึงๆครับแผนนี้ วันนี้เป็น position เกมนะครับหลายแผน3-3สโมสรครับอเมริกาครับ ไปดูไอตัวนี้นะครับมาใหม่มาสัปดาห์นี้เลย 4-1-3-2 แบบ Original เลยครับหน้าคู่ CF 2 ตัว ตัวนี้เป็นเอาวาและก็ option เกมนะครับหลายแผน 1-1-11 ผู้ที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ไปที่ครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสกอตครับ ก็ตามหาสโมสร ตัวนี้นะครับหลายแผน 1-1-11 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 ทั้ง 4 กลางรับ 1 2 ข้างเป็นปีกหน้าคู่ CF 2 ตัวเขียนครับตัวนี้เป็นเอาวาและก็ชั้นเกมนะครับหลาแผน 1-1-11 ครับพี่น้องไปดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็มีมา 2 เดือนแล้วนะแผนนี้ ยืนลักษณะนี้แหละแต่ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็น long ball counter แล้วก็ quick counter หลาแผน 2-5-11 ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลือกที่สโมสรที่ 11 นะครับหลาแผน 2-5-11 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 นะครับหลัง4การรับ1 2ข้างเป็นปีกต่ำหน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำ ตัวนี้เป็น long ball counter แล้วก็ quick counter หลักแผน 2-5-11 นะครับไปดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็น long ball counter จะจ่ายืนแบบนี้เลยแต่ CF 2 ตัวตัวนี้เป็น CF Center Midfield นะครับ โอเคลาแผน 2-1-18 ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกโคลัมเบีย เลื่อนข้างล่างนะครับสโมสรคาริอาแผน 2-1-18 กดดันไปนะครับแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 ทั้ง4การรับ1 2ข้างเป็นปีกต่ำ CF 1 ตัวหน้าคู่ ตรงนี้นะครับแบบ Original ตัวนี้เป็น long ball counter แผน 2-1-18 สโมสรคาริอานะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผนที่เป็น formation 4-1-3-2 และก็ 4-3-1-2 แบบไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ